สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาดูเจ้า KOBELCO SK สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับขุดสระครับผมลึกประมาณสี่เมตรนะครับผม นี่ครับตักมาแล้วตักแรกครับในตักที่สองครับเอ้ยสองร้อยเต็มไว ไปไวมาไวครับ เอ้ยอาการโหลดนิดนึงครับผม รอน้ำมัน มันน่าจะขาดไม่รู้เดาเอา เออสามครับผม สี่น่าจะเรียบร้อยเต็มกระบะ เออมาดึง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 เอา มีอาการโหลดนิดนึงครับผม แต่ก็ไปได้ครับเจ้าคุณปู่ ผมโต เอส เค สองร้อยครับ สี่ตักแล้วยังไม่เต็มครับ ขอห้าแล้วกัน งานเหมางานนี้จะเต็ม ไปก่อนละนึกว่าเอาห้าตักครับผม โอ้โหไปก่อนละ อ่ะยังไม่มาครับตัก ไปเป็นครู สะไปเลย ว้าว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  ไปข้างหน้านิดนึงไปไม่ถึง อย่าไปข้างหน้านิดนึงครับไปพอถึง ผมไม่กล้าเดินครับเดี๋ยวตกสระ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ อืม โอ้ก็สวยงามอารมตากันเลยทีเดียว นะครับเจ้าคุณโป เอาไปก็ เอส เค สองร้อยครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับเออ เก่าแต่แจ๋ว ยังทำงานได้ปกติจบดี ครับเอก็เย็น ยังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพิ่งให้ไข้นะครับพี่น้อง ลุยงานหนักเหลือเกิน ไม่ได้พักผ่อนครับ ถ่ายคลิป หนังบ่อยเหลือเกิน ไปเกือบจะทุกวันครับเลยน็อก เลยเป็นไข้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกงานแรกแล้วกัน ที่ลงประจำก็คือผมนอนอยู่นะฮะ ก็คลิปที่ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่แหละ นี่ก็เป็นคลิปยาวคลิปแรกครับของเจ้า KOBELCO สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับผม โอ้ย หายไข้มาครับพูดเยอะกว่าเก่าอีกบ้ากว่าเก่าครับงานนี้จัดไปครับโอ้ย แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม กดไปกดไม่ว่ากันครับขอให้ได้ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านกันไปแล้วกัน ใครไม่อยากดู อาการหนักครับวันนี้ บ้าหนักกว่าเดิมครับบอกเลย พูดแบบธรรมดาพูดไม่เป็นแล้ว ต้องเอาแหวกแนวกันหน่อยแล้วกันครับ พูดเยอะๆบ้าเยอะๆครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับผม ประมาณสี่โมงกว่าแล้วเราจะหยุดงานแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน หยุดก็เราก็หยุดถ่ายครับประมาณนั้น ถ้าเขายังไม่หยุดเราก็ ถ่ายต่อ นะประมาณนั้นเลย อ่ะดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับทาง YouTube Facebook นะครับ TikTok ไอจง ไอ จี ครับผม วันนี้ก็พามาดูเจ้าคุณปู่ครับ เอส เค สองร้อยครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับเออ เจ้ากบิโก้ครับผม โอ้ยโหลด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 เฮ้ย เกียร์การโหลดครับผม เอา รถก็มารอแล้ว อันแรง นะครับสุดสะครับผม น่าจะเป็นรถของเจ้าของที่เองนะครับเป็นเจ้า KOBELCO SK สองร้อยครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ นี่ก็มาตักดินครับขุดสระลึกประมาณสี่เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ ขุดเป็นคูสระครับผม แรงจัดครับคันนี้ ตักดินแล้วก็ยัง ถอยมาเลยครับเออ รถเป็นรถของเจ้าของที่ครับ จัดเหลือเกิน โอ้โหดูดินครับผม ตายโคตรเยอะครับ เฮ้ยตักดินแบบนี้ครับเต็มเร็วครับ สี่ตักห้าตักรู้เรื่องครับ แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มครับได้งานครับตักแบบนี้ โอ้โหดึงดินตั้งแต่ข้างล่างเลยครับเฮ้ย เชียวคนโบครับผม โกโก้ เอส เค สองร้อยครับ ไม่ใช่มาจากค่ายไอริยานะครับมาจากที่อื่นนะครับนี่ อาจจะเป็น รถของเจ้าของที่ครับ โอ้โกโก้ เอส เค สองร้อยครับ ดูฟันครับฟันปีศาจเลยทีเดียวเชียว ทุกคนดูครับดูฟันครับฮือหือเจาะดินได้โคตรดีมากเลยครับแต่รถอาการโหลดนิดนึงครับ สุดจัดกันเลยทีเดียวครับผมตูดก็ไม่มีลายครับน่าจะยิงสีใหม่ ดูออกตัวครับ คันแรงครับเกียร์สองไปเลยครับผม เหยียบแล้วพี่ จัดไป ซ่อม ไม่ว่าครับพังไม่ว่าซ่อมได้ไม่มีปัญหา รถจากบ้านสนวนครับคันนี้ ฮีโน่ฮีโน่คันนี้ แกซื้อมัน หลายปีแล้วนะสองปีสามปีแล้วครับคันนี้ ตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับผมสุดจัดกันเลยครับ นี่ครับเจ้าโบโกเอเจ้าโกโบเอสเคสองร้อยครับ ยังไม่ครบสิบนาทีครับยังไม่หยุดยังไม่บ้าพอครับผม ยังไม่หายบ้าครับนี่ครับมาดูเจ้าโกโบเอสเคสุดต่อเลย ใส่ดินโคตรเยอะครับเอ้ยสีตังรู้เรื่องครับ ดูดินครับดินโคตรเยอะครับผม มาดูเสียงผมได้ยินหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยินจะพากเอาครับผม มา ดูฟันครับฟันแหลบเรียบเลยครับฟันปีศาจครับ นี่ครับนี่ครับเอ้ยสุดจัดกันเลยทีเดียวครับผม เย็นแล้วนะครับนี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ไปกันแล้วไป นี่พาไปดูเจ้า KOBELCO SK สองร้อยครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ขุดสระนะครับผม กว้างไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ลึกสี่เมตรแน่นอนประมาณนั้นครับ สระก็ใหญ่มาก ใหญ่มาเริ่มเทิมเลยครับสระ จัดไปแบบยาวๆครับสิบนาทีไปเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ช่องผมด้วยนะครับ โอ้ยน้ำมันดูดไม่ทันครับ ไฮดรอลิกจะแตกนะ สระได้สวยมากครับมีปีก ด้านข้าง ของ พื้นที่ด้วยนะครับมีปีกด้านข้างนะครับเพื่อจะได้ขุดสระแบบสวยๆกันเลย นะครับบางคนก็ไม่ใส่นะครับถ้าเอาฟันแทะเอา อันนี้มีปีกด้านข้างเลยครับสวยงามมากนี่ครับ เอาปีกแทะเอาเลยครับแล้วก็ ดินก็ลงมาในพื้นที่เลยนะครับ เนี่ยโชว์มา นี่ครับอือสวยงามครับผม ตามดูตาม ขูดแล้วตืด ขูดเอาดินแล้วครับวืดแล้วก็ลงดินลงในพื้นที่พอดีเลยครับเต็มก็ยกขึ้นครับ สุดจัดครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมฝากกดติดตามใครได้แชร์ช่องผมด้วยนะครับผมสุกาสวัสดีทุกคนครับฝากกดติดตามด้วยครับ